พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันพุธที่ สิบ สิงหาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง คำพยานชีวิตโดยคุณเฮนรี่ แอล ไซเรส อาร์คันซอ สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องการเปลี่ยนผ่าน อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมปฐมกาลบทที่ สามสิบเจ็ด ข้อ หนึ่งถึงสิบเอ็ด และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมฮิบรูบทที่ หก ข้อ สิบเอ็ด และเราปรารถนาให้ท่านทั้งหลายแสดงความตั้งใจจริง เช่นเดียวกันทุกท่าน จนกว่าความหวังของท่านจะประสบความสำเร็จ คุณเฮนรี่ แอล ไซเลส เป็นพยานว่า
ขณะที่คิดถึงวันที่ยกเครื่องออกกำลังกายในวัยเด็ก ผมจำได้ว่า ตัวเองเกลียดการเพิ่มน้ำหนักบนบาร์ระหว่างการยกมากเพียงใด บางครั้ง การเพิ่มน้ำหนักระหว่างการยก ใช้เวลานานกว่าการยกน้ำหนักเสียอีก เมื่อมองย้อนกลับไปจะเห็นได้ว่า การเปลี่ยนแปลงนั้น เกี่ยวข้องกับการเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงด้วยการยกน้ำหนัก ทุกครั้งที่ผมดึงแผ่นเหล็กออกมาจากบาร์และแทนที่ด้วยแผ่นเหล็กอันใหม่ มือของผมก็เกร็งขึ้นและแข็งแรงขึ้น ทุกครั้งที่ผมบิดและหมุนตัวล็อกแผ่นเหล็กเหล่านั้น กล้ามท้องและกล้ามเนื้อของผมได้ถูกฝึกให้กระชับ ทุกการยก ผลัก ดึง และบิดตัวระหว่างช่วงการเปลี่ยนแผ่นเหล็ก เป็นประโยชน์ต่อผมในระยะยาว จากพระคัมภีร์ตลอดทั้งเล่ม เราได้เห็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง ตัวอย่างเช่น เมื่อโยเซฟฝันว่า พี่น้องจะกราบไหว้ท่าน เขาไม่ได้รับตำแหน่งอันสูงส่งในวันรุ่งขึ้น ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงของเขากินเวลานานหลายปี โยเซฟต้องใช้เวลาเพื่อที่เขาจะเข้าใจความฝันของเขาอย่างแท้จริง และเรียนรู้ความหมายของการเป็นผู้นำที่ดี การเปลี่ยนแปลงในชีวิตมีความสำคัญ และเป็นวิถีทางของพระเจ้าในการเตรียมเราให้พร้อมสำหรับอนาคต ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้าทรงใช้ปัญหาเพื่อประทานบางสิ่งบางอย่างที่ดีกว่าแก่ข้าพระองค์ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน นักกีฬายกน้ำหนัก ข้าแต่พระเจ้า ขอช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายให้เห็นถึงช่องว่างระหว่างที่ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่ และที่ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจำเป็นต้องไป โปรดให้การเปลี่ยนผ่านสร้างข้าพระองค์ทั้งหลายให้แข็งแกร่ง มีปัญญา และติดสนิทกับพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่งหนึ่งสอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ